เมื่อสามีให้งบดิฉัน สองพัน ปอนด์ซื้อเสื้อผ้าอะไรก็ได้ให้สตีเวนโอป้าภายในเวลา ห้า ชั่วโมงนะคะ Gucci Prada Ralph Lauren และอะไรใดๆต่างๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ไม่ใช่การช้อปปิ้งเพื่อความสุรุ่ยสุร่ายนะคะ แต่ว่าพี่สตีเฟนเนี่ยตัวใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาแล้วที่จะโละตู้เสื้อผ้าพี่สตีเฟนรู้สึกเหมือนอยู่ในรายการอะไรสักอย่างที่กำลังจะโดนตัดสินเครียดแล้วเครียดแล้วเครียดแล้ว Yes ผ่านไหม Yay Ralph Lauren Can it be too big เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเปลี่ยนสี What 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 ฮะ
I have this. I have this.
What ซื้อมาซ้ำเหรอ No what
But this is the biggest size you bought, right?
เดี๋ยวจะมาลองเสื้อผ้าที่ซื้อมากันด้วยนะคะ แต่ว่าลองยับยับอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพ แต่ถามว่าเรารีดผ้ากันเป็นไหม
No.
แต่ในจังหวะนี้ที่เราไปสงครามเรียบด่วน ดิฉันไปสอย Tefal ตัวใหม่กลับมาแล้วค่ะ Tefal Vacuum Steamer AeroSteam เครื่องรีดผ้าไอน้ำสุญญากาศรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Tefal ที่ผลิตจากประเทศฝรั่งเศส ไม่ต้องมีโต๊ะมารองทุกคนรีดแนวตั้งแบบนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่ายาย Tefal AeroSteam เนี่ยคือชีน้องมีพลังดูด ดูดผ้าแนบขึ้นมากับเตาเองได้เลย เสมือนรีดผ้าแนวนอน ก็คือเราไม่ต้องออกแรงเลย เหมาะมากกับชะนีขี้เกียจแบบดิฉัน ที่มี Opti Flow Technology นะคะผสาน สาม พลังเข้าด้วยกันพ่นไอน้ำดูดผ้าเข้ามาด้วย แล้วก็เติมความร้อนเข้าไปด้วยลากครั้งเดียวคือจบ จบปัญหา trauma เสื้อไหมเปิดเครื่องรอ สามสิบ วินะคะ พร้อมใช้งานได้เลย ทิ้งชีไว้เฉยๆ เดี๋ยวชีปิดเอง auto นะคะ แล้วก็เก็บง่ายไม่เกะกะเลย ขอบคุณ Tefal AeroSteam นะคะ หมดปัญหาต้องหิ้วเสื้อไปให้ dry clean รีดตลอดเวลาแล้วค่ะทุกคนมีเตารีดเป็นของตัวเองแล้ว นั่นอาจจะไม่ใช่ของพี่ เดี๋ยวมีตัวอื่นอีก น่ารักดีไม่หรอ
For me.
ใช่ For us แจ็คเก็ตจากกุชชี่น่ารัก อันนี้ถูกต้องสุดๆ so cute เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่กี้พี่กี้